ทำอย่างเดียวคือเคลมเอาผลงานของคนอื่นมาเป็นของตัวเองพอถูกจับได้โป๊ะแตกก็บอกว่าแต่ฉันเสนอก่อนน่ะฉันเอามาบอกก่อน คือแบบว่าฉัน โอ้โหไม่รู้จะไม่รู้จะด่ายังไงนะคะ เงินหมื่นแม่งไม่ลงทะเบียนเพราะไปเชื่อสิริกัญญาว่าไม่มีทางได้ พอคนอื่นเขาได้กันก็มาดิ้นปัดปัดปัดบอกว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงกูก็เสียภาษีนู่นนี่นั่นขอประทานโทษนะคะ กูเคยกูเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเงินหมื่นเนี่ยมึงไม่ต้องมาดิ้นหรอกว่าภาษีกูเพราะว่าเป็นภาษีกูเหมือนกันเขาไม่ได้เก็บแต่มึง เพราะฉะนั้นถ้ามึงเห็นว่ามันไม่ดีมึงเห็นว่ามันไม่โอเค นะมึงก็ไม่ต้องลงทะเบียนแค่นั้นเองมึงจะดิ้นหาพ่อนะคะเมื่อมึงไม่ลงทะเบียนเงินก็ไม่ไม่เข้ากระเป๋ามึงค่ะจบ แต่มันไม่จบเท่านั้นเพราะว่าไม่พอใจ นะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ เมื่อ <laughs> เมื่อวานนี้ นะคะ มีเรื่องตลกอย่างหนึ่งที่ดิฉันบอกว่าดิฉันขำมากค่ะ นะคะ บอกว่าสวนดุสิตโพลเนี่ย ไปทำโพลมา ผลงานฝ่ายค้านอันดับหนึ่งเรตติ้งเท้งนำอิง <laughs> ขอหัวเราะเป็นภาษาเปอร์โตริโกนิดนึง สวนดุสิตโพลทำโพลเนี่ยนะคะ บอกว่าผลงานฝ่ายค้านอันดับหนึ่งที่ฉันถามว่าอะไรคือผลงานของฝ่ายค้านคะ เรตติ้งเท้งนำอิงก็ไม่ว่าละเอาเถอะค่ะยกให้มึงค่ะก็ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงแล้วค่ะ นะคะ นะคะ คือเรตติ้งของเท้งดีด้านไหน อย่างกรณีของการที่ใช้คำว่าสึ่งตึงเนี่ยนะคะไปหาเสียง มันจะมีเลือกตั้งนะคะนายกเทศมนตรีที่เชียงใหม่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะเพราะว่าคนที่เขาเป็น นายกคนเดิมเนี่ย เขาต้องมีผลงานอยู่แล้วสี่ปีอ่ะมันไม่มีผลงานได้ยังไง ในขณะที่ตัวเองเนี่ยนะคะก็คือลงเลือกตั้ง ก็จะเอาอะไรไปเสนอล่ะคะนอกจากไปโจมตีผลงานของเขา แล้วก็ไปขุดเอาเรื่องที่ตัวเองคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับตัวเองเนี่ยขึ้นมาเล่นงาน พอทักษิณไปพูดคำว่าสึ่งตึง นะคะก็เอามาเล่นเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆแล้วคำว่าสึ่งตึงมันไม่ได้เป็นคำด่าหยาบคาย มันเป็นคำแบบแซวแขวะกันหรือแบบว่าหยอกหยอกกันด้วยซ้ำไป มันไม่ได้เป็นคำหยาบคายเลยแต่พวกมึงน่ะไม่เข้าใจ แล้วก็มาพูดทำนองเหมือนกับแบบว่าพี่น้องชาวเชียงใหม่ไปฟ้องชาวเชียงใหม่ บอกว่าเนี่ยไปถูกเขาด่าสึ่งตึง พี่น้องชาวเชียงใหม่ก็บอกว่าเอาก็ถูกต้องแล้วไงมึงก็สึ่งตึงจริงๆ นะ มันก็สึงตึงจริงๆ ดังนั้นดิฉันบอกว่าการที่ตัวเอง นะคะ จะชนะการเลือกตั้งเนี่ย มันไม่ใช่ไปด่าพรรคคู่แข่ง และถ้าจะชนะการเลือกตั้งโดยที่ตัวเองไม่มีผลงาน ก็ไม่ใช่ที่จะไปเหยียบไปย่ำผลงานที่เขาทำมาไว้สี่ปี ไปเสนอบอกกับชาวเชียงใหม่สิคะ ว่าถ้าได้เข้าไปจะไปทำอะไร แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคาดหวังกับลำพูนโมเดล วันนี้ลำพูนโมเดลก็มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้คนเขารู้สึกว่าเอ๊ะ นะคะคือทำการเมืองแบบตีกินทำการเมืองแบบ ใช้วิธีเคลมเอาผลงานของคนอื่นมาเป็นของตัวเองคือใครจะทำก็แล้วแต่แต่ว่ากูเป็นคนออกมาพูดอ่ะ ใครจะทำก็แล้วแต่แต่กูเป็นคนเอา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 ออกมาโชว์อ่ะ คือถ้าคิดอย่างนี้ฉันบอกว่ามีแต่คนสมองหมาปัญญาควายเท่านั้นค่ะที่บอกว่าคะแนนนิยมมึงอ่ะดีขึ้น แล้วส่วนไอ้พวกคนที่เป็น ปฏิปักษ์นะคะกับรัฐบาลชุดนี้ก็คือคนที่เกลียดทักษิณเกลียดเสื้อแดงเอาง่ายๆเลย เกลียดพรรคเพื่อไทยเอาง่ายๆเลย ทำไมถึงเกลียดพรรคเพื่อไทยเพราะพรรคเพื่อไทยทำให้พรรคพ่อมันไม่ได้เป็นรัฐบาลจบไหม ซึ่งดิฉันถามว่าพรรคเพื่อไทยจะไปทำให้มึงเป็นหรือไม่เป็นรัฐบาลได้ยังไง คนที่จะทำให้เป็นหรือไม่เป็นได้คือตัวพวกมึงกันเอง แล้วคนพวกนี้ทำไมฮะ ตอนที่เขาจะแจกเงินหมื่นนะคะก็ สวยรัชจิงเบ้ปากมองบนไม่เอา ไม่ลงทะเบียนค่ะเพราะเชื่อคือเชื่ออิสิริกัญญา ว่าเงินหมื่นไม่มีทางจะได้ก็ไม่ไปลงทะเบียน พอตัวเองไม่ได้ไปลงทะเบียนคนอื่นเขาได้กันก็ดิ้นสิคะโหตั้งหมื่นหนึ่ง นะมึงจะทำอะไรได้นะได้มาฟรีๆหมื่นหนึ่งเนี่ยมึงซื้อหวยมึงยังต้องลงทุนเลย อ่าพระจันทร์สีน้ำเงินถูกต้องค่ะ โคตรเคลมอ่ะคือมันเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรไงฮะ ทำอย่างเดียวคือเคลมเอาผลงานของคนอื่นมาเป็นของตัวเองพอถูกจับได้โป๊ะแตกก็บอกว่าแต่ฉันเสนอก่อนน่ะฉันเอามาบอกก่อน คือแบบว่าฉัน โอ้โหไม่รู้จะไม่รู้จะด่ายังไงนะคะ เงินหมื่นแม่งไม่ลงทะเบียนเพราะไปเชื่อสิริกัญญาว่าไม่มีทางได้ พอคนอื่นเขาได้กันก็มาดิ้นปัดปัดปัดบอกว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงกูก็เสียภาษีนู่นนี่นั่นขอประทานโทษนะคะ กูเคยกูเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเงินหมื่นเนี่ยมึงไม่ต้องมาดิ้นหรอกว่าภาษีกูเพราะว่าเป็นภาษีกูเหมือนกันเขาไม่ได้เก็บแต่มึง เพราะฉะนั้นถ้ามึงเห็นว่ามันไม่ดีมึงเห็นว่ามันไม่โอเค นะมึงก็ไม่ต้องลงทะเบียนแค่นั้นเองมึงจะดิ้นหาพ่อมึงเหรอคะเมื่อมึงไม่ลงทะเบียนเงินก็ไม่ไม่เข้ากระเป๋ามึงค่ะจบ แต่มันไม่จบเท่านั้นเพราะว่าไม่พอใจ นะคะ ส่วนมาถึงเรื่องคุณสู้เราช่วยไม่สนใจรัฐบาลนี้ทำอะไรโห หว่านเงินลงไปนะคะสร้างแต่นี่ทำให้คือพูดง่ายๆว่าทำให้คนเคยตัวนู่นนี่นั่น ประชาชนนะคะดิฉันบอกว่าการที่รัฐช่วยเหลือประชาชนเนี่ยไม่มีใครเข้าไปคิดหรือมามองเหมือนอย่างที่พวกมึงมองล่ะค่ะ หลายๆประเทศวันนี้ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้สิงคโปร์นะหรือประเทศในแถบยุโรปหลายๆประเทศเขาก็ต้องช่วยเหลือประชาชนของเขาเหมือนกันเขาก็จะต้องออกมาตรการนู่นนี่นั่นออกมาช่วยเหลือประชาชนเป็นหน้าที่ของรัฐบาลค่ะ นะส่วนหน้าที่ของพวกมึงก็คือถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็กัดลิ้นตัวเองตายอยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะ พอเขาไปทำบ้านเพื่อคนไทยไม่สนใจ หวยหลอกลวง ที่เอามาให้ดูเดี๋ยวพอสร้างจริงๆเนี่ยเท่ากับแมวดิ้นตาย ไม่เอาไม่ลงทะเบียน ไม่สนใจอะไรที่เป็นอของรัฐไม่ได้พอแต่พอตัวเองไม่ได้ดิ้น ทำได้ยังไงเนี่ยมันไม่ทั่วถึงจะทำไปทำไม มันไม่ทั่วถึงอยู่แล้วค่ะ เขาถึงได้บอกให้มึงลงทะเบียนถ้ามึงไม่ลงทะเบียนแปลว่ามึงไม่สนใจเขาก็จะได้ไม่ต้องให้มึง พอมาถึงรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายไม่ขึ้นเอาไม่ขึ้นก็เรื่องของมึงไหมคะคนอื่นเขาจะขึ้นเยอะแยะไป รัฐบาลเอาเงินมาทุ่มตรงเนี้ยฟุ่มเฟือยเสียดิฉันบอกว่าอะไรที่ให้กับประชาชนไม่เป็นการฟุ่มเฟือยค่ะ เรื่องที่จะฟุ่มเฟือยก็คือแดกหากันเองนะฮะแดกทั้งงบประมาณอะไรกันเองนู่นสตงนู่นเก้าอี้เท่าไหร่ นะเฟอร์นิเจอร์อะไรต่ออะไรที่แพงๆนั้นเท่าไหร่ อันนั้นนะคะคือเรื่องที่สุรุ่ยสุร่ายคือเรื่องที่ช่วยกันแดก แต่เนี่ย รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายไม่ขึ้นค่ะเหม็นกลิ่นคนจนโอ้โหเคยขึ้นไปโอ้โหแต่ละคนเหม็นเหงื่อนู่นนี่นั่น เอาเขาบังคับมึงเหรอคะ คือรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายทำให้มึงเสียราศีมึงก็อย่าขึ้นค่ะ นะคะคนจนๆหรือคนที่เขามีปัญญายี่สิบบาทที่จะขึ้นเนี่ย นะเขาจะอาบเหงื่อต่างน้ำอะไรเนี่ยนะมันก็เรื่องของเขาไหมถ้ามึงกลัวเหม็นมึงกลัวแปดเปื้อนกลัวจะลาคีคายควายไม่รู้สูงส่งมาจากไหนไม่มีใครดีเท่าแม่มึงละค่ะมึงก็ไม่ต้องขึ้นแค่นั้นเอง แล้วเขาก็คิดฝึกอาชีพโอฟอส โครงการต่างๆไม่สนใจค่ะ นะคะไม่มีทางทำได้หรอก แล้วต้องใช้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวแม่ก็ต้องไปกู้เงินมาอีกอะไรพวกนี้คือตื่นมาไม่ได้แดกข้าวค่ะแดกอุปสรรคเป็นอาหาร นะ ฝึกอาชีพและโครงการต่างๆไม่สนใจค่ะนะคะมึงจะคอยพ่อมึงมาแจกมึงก็คอยค่ะ สามพัน บาทคนแก่เนี่ยมึงก็คอยค่ะถ้ามันไม่ได้เป็นรัฐบาลนะเผลอๆพวกมึงจะตายกันก่อนค่ะไม่ได้หรอก พอฝึกอาชีพก็ไม่สนใจค่ะ อะไรก็ไม่เอาทั้งนั้น นะวันวันอวยส้มอย่างเดียวค่ะ นะยังไงก็จะเลือกส้มยังไงก็ชอบส้มเอาก็เลือกสิคะตำรวจจับมึงเหรอคะ กูเคยห้ามมึงเหรอถ้ามึงไปเลือกเลย คือคนพวกนี้คือกลุ่มคนที่ฉันอยากจะบอกว่าน่าสงสารและน่าสมเพชที่สุด สิ่งที่รัฐบาลทำไม่ได้ออกเป็นกฎหมายบังคับมึง อย่างกรณี Entertainment Complex มึงก็พูดอยู่นั่นแหละค่ะ Casino Complex คาสิโน คาสิโน คาสิโนท่องแม่งอยู่นั่นแหละ ก่อนที่มึงจะออกมาคัดค้านนะคะที่จะให้เขาสร้าง ที่จะไม่ให้เขาสร้าง Entertainment Complex ซึ่งมีคาสิโนอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะคะมึงช่วยไปทำมาหาแดกให้มึงรวยห้าสิบล้านก่อนมึงค่อยมา คัดค้านค่ะ เพราะว่าถ้ามึงมีเงินไม่ถึงห้าสิบล้านเขาไม่ให้มึงเข้าค่ะ นะ ไปมีปัญญาทำเงินทำทำงานให้มีรายได้ นะห้าสิบล้านขึ้นแล้วค่อยมาแหกปากค่ะ ส่วนอีพวกลุงพวกป้า นะคะที่ไปค้านกันเย้ยวเย้ยวอยู่ในเวลาเนี้ยดิฉันบอกว่าก่อนหน้าที่มึงจะมาค้าน Entertainment Complex ซึ่งยังไงยังไงมึงก็ไม่มีทางได้เข้าเนี่ย มึงไปปรับสันดานตัวเองนะคะ อย่ามัวแต่ส่องรถทะเบียนคนใหญ่คนโตแล้วเอาไปซื้อหวย มึงน่ะพยายามละเลิกนะคะหวยทุกวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกให้ได้ก่อนค่อยไปค้าน Entertainment Complex ส่วนไอ้พวกที่วันนี้เนี่ยนะคะมาบอกว่าโอ้โหถ้ามันมีคาสิโนจะต้องเกิดอาชญากรรมนู่นนี่นั่น คาสิโนเขามีนะคะในการ จำกัดคนเข้า แต่ในขณะที่บ่อนเถื่อนเต็มเกลื่อนประเทศทุกที่เพิ่งจับกันเมื่อไม่นานมานี้เนี่ย ดังนั้นที่ฉันบอกว่าพวกที่คัดค้านคืออะไรมึงเห็นด้วยเหรอคะ กับเรื่องที่เป็นของเถื่อนๆของใต้ดิน ทำไมทุกครั้งที่จะทำอะไรเอาขึ้นมาบนดินแม้กระทั่งหวยบนดินก็จะมีคนค้าน ในขณะที่เจ้ามือหวยเถื่อนรวยเอารวยเอา นะ ดิฉันบอกว่าวันเนี้ยมีคนบอกว่ายังไงรู้ไหมคะยังไงก็จะเลือกส้มเอาเลือกไปเลยนี่คือขาขึ้นของส้มทุกวันนี้ประชาชนเห็นแล้วว่าส้มเท่านั้นที่ดีเลิศประเสริฐศรีไม่ไม่มีใครดีกว่าแม่มึงค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่ามึงไปเลือกกันเลยค่ะ ไม่ได้มีใครไปห้ามมึงค่ะ แต่ถามว่าวันนี้มึงจะเลือกด้วยเหตุอะไร ไหนมึงมึงบอกกูสักคำซิว่าพรรคนี้มีดีอะไรที่